ข้าวหน้าแซลมอนดองกุ้งดอง 5.5 กิโลเลยนะครับ 6 กิโลกว่าๆเคยแต่5 กิโลนี่ไม่เคยง่ายเลยนะ
สวัสดีครับเบบีวันนี้พวกผมจะมาทำเมนูข้าวหน้ากุ้งดองและแซลมอนดองจานยักษ์เพื่อซ้อมกินกันครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเมนูนี้เป็นเมนูที่ทำยากมากๆครับ ผมเลือกใช้เป็นแซลมอนดองจากมาดามดองนะครับ มี2รสชาติด้วยกันคือดองซีอิ๊ว
ซีอิ๊วเกาหลีนะครับ จะมีแถบสีฟ้าด้านล่าง
กับดองน้ำปลา
ดองน้ำปลากวนนะฮะ จะเป็นสีแดงล้วน ปั้นดูเครื่องชั่งครับ จานนี้น้ำหนักทั้งหมด 1.4 กิโลนะครับ
ขั้นตอนแรกนะครับ ผมก็จะตักข้าวมาทั้งหมด 2.5 กิโล
แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับ 239 บาทเป็นแซลมอน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ ว่ามันมีทั้งแซลมอนทั้งหมดกี่ชิ้นนะครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าเยอะมากๆ แซลมอนข้างในของเขา อันนี้ชิ้นที่หนึ่งโอ้โห ชิ้นโตมากโอ้8 ชิ้น คือบางผมต้องบอกก่อนว่า 8 ชิ้นเกือบทุกอันส่วนกุ้งอ่ะ มีทั้งหมด 11
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ผมก็จะเรียงแซลมอนให้สวยงามนะครับ ที่เห็นตรงนี้นะครับ เป็นแบบดองน้ำปลา คือหอมและชิ้นใหญ่มากๆเลยครับ
ชิ้นโตมากแล้ว เนี่ยให้ดูหน้าตาแซลมอนของเขา1ชิ้นน่ะคือมีความหนาแล้วมีความแบบความลายแซลมอนน่ากินมาก ดองน้ำปลามา หอมมาก
กุ้งที่นี่นะครับ ก็ตัวใหญ่มากๆเหมือนกันนะครับ ผมลองนับเล่นๆนะครับ มีทั้งหมดถึง 11 ตัวต่อกล่องเลยทีเดียว เยอะมากๆ
ผมว่าผมใส่เยอะไปจนมันเริ่มจะเรียงไม่ค่อยได้แล้วครับ
หอมจน2เบบีต้องมายืนดมใกล้ๆเลยนะครับ และก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับเมนูข้าวหน้าแซลมอนดองกุ้งดองจานยักษ์ของเรานะครับชั่งน้ำหนักออกมาผมกับโป้งถึงกับช็อกกันเลยทีเดียวครับ น้ำหนักที่ได้นะครับ 5.5 กิโลซึ่งต้องบอกว่าผมกับโป้งจริงๆแอบหวั่นใจนิดๆนะครับ เพราะไม่ได้ซ้อมน้ำหนักนี้มานานมากๆ แต่หน้าตาก็ออกมาโอเคครับ แล้วก็ถือว่าได้เป็นการซ้อมจริงๆจังๆเลย Enjoy ครับ
สวัสดีครับช่องเดอะแฝดนะครับและที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับ
สวัสดีครับ ช่องเดอะแฝดนะครับ
ก็คือข้าวหน้าแซลมอนดองกุ้งดองจานยักษ์นะครับ นี่นะครับ น้ำหนักจานนี้อยู่ที่ 5.5 กิโลเลยนะครับ
ครับผมทางของปั้นนะครับ จะเป็นดองน้ำปลากวนนะฮะครับผมส่วนทางของโป้งจะเป็นดองซีอิ๊วเกาหลีนะฮะร้านนี้เราสั่งมาจากไหนครับปั้น
สั่งมาจากมาดามดองครับสโลแกนเท่มากทะเลดองต้องมาดาม
ครับผม
ดองนะครับ
ครับผมคือเขาจะมีด้วยกัน2แบบ อันนี้บอกอีกทีก่อนของผมเนี่ยฝั่งนี้จะเป็นถ้ามีแถบสีฟ้าจะเป็นดองซีอิ๊วเกาหลีส่วนฝั่งของปั้น
ถ้าเป็นแถบสีแดงจะเป็นดองน้ำปลากวนนะครับ
ครับผม
เอ้ยไม่เคยกินดองน้ำปลากวน แต่รู้สึกว่ามันจะเป็นแบบเค็มๆแล้วก็จะมีหวานหวานเหนือๆหน่อยๆใช่
คือกลิ่นมันหอมน้ำปลาขึ้นมามากอ่ะ ใช่ครับ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะราคาถูกมากเพราะว่ากุ้งอ่ะ 1กระปุกอะทั้งดองน้ำปลาทั้งดองซีอิ๊วเกาหลีเลยราคาแค่199 บาทเท่านั้น
โอ้ยให้เยอะด้วยกระปุกหนึ่ง 11ตัว12ตัวทุกกระปุกที่สำคัญแกะหางแล้วผมให้ดูขนาดตัวอีกครั้งหนึ่งนี่
ใช่ครับ แกะหางแล้ว ส่วนแซลมอนนะฮะ ราคาแค่กระปุกละ239 บาทครับ ครับผมมาต่อไปน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มของเขามีทั้งหมด 3 แบบด้วยกัน
ซ้ายสุดคือ
สายสุดคือซีฟู้ดมะนาวสด ครับผม อันนี้คือซีฟู้ดปลาร้าส่วนทางนี้นะฮะ ญี่ปุ่นหน่อยซีฟู้ดวาซาบิ
เข้ากับแซลมอนกับกุ้งมาก
ครับผม แล้วก็ยังมีทางนู้น
เป็นปูม้าดองกับไข่ปูไข่ดองนะครับน่ากินมากๆ
ครับผมราคาปูม้าดองก็แค่แพ็คละ199ส่วนปูไข่ดองราคาเริ่มต้นอยู่ที่319 บาทเท่านั้นฮะ
โอ้ยเรียกว่าราคาดีงามมากโป้งมาจับเวลาชิมกันเลยเลยครับ
ครับผมชามนี้ 5.5 กิโลนะฮะ ของโป้งเป็นซีอิ๊วดองเกาหลี ส่วนของปั้นเป็นดองน้ำปลากวน
ตอนชุบกันนะครับที่ได้ชามนี้มา
ครับผม โอเค เริ่มเลยแล้วกันนะ จับเวลาครับผม
5.5 กิโลแอบหวั่นใจ
ไม่ได้กินอย่างนี้นานแล้ว
ดองน้ำปลาอร่อยมาก
นี่เหรอ ผมพอลองหน่อย นี่ครับ ผมขโมยมากินนะฮะ เฮ้ยทำไมเนื้อมันหนึบแน่นจังวะ
ดูขนาดชิ้นนะผมให้ดูชัดเลยนะนี่อย่างงี้นี่ นี่ โอ้ย
ลองซีอิ๊วเกาหลีไหม
เดี๋ยวลอง
นี่ครับลองซีอิ๊วเกาหลี ผมลองจิ้มน้ำจิ้มวาซาบิเขานะ อันนี้แรกๆรีวิวก่อน โอ้โห
เป็นไงครับ
บ้านซีฟู้ดวาซาบิอร่อยมาก แล้วลองน้ำปลาคือแบบของผมอ่ะมันจะเผ็ดกว่าของคุณ เอ้ยดองซีอิ๊วเกาหลีอ่ะของผมมันจะเผ็ดกว่าของคุณ แต่ว่ามันจะมีความหวานกว่าหอมหวานแนวซีอิ๊วเกาหลีอะฮะ แต่ที่สำคัญคือชิ้นใหญ่มาก
ขอลองดองติวหน่อยนะครับ
ครับผม
ดูชิ้น
เฮ้ยคือมันแน่นมากอะ
ผมลองจิ้ม เป็นนี่นะซีฟู้ดวาซาบินะ ซีฟู้ดวาซาบิคือ
คืออย่างดีอ่ะ
ผมยอมตำร้านนี้พอน้ำจิ้มได้เลยเนี่ย ดีมากๆ
เนี่ยลองที่กุ้งดองซีอิ๊วนะฮะ ผมชอบร้านนี้ที่สุดคือแกะหางไม่แล้วอันนี้สะดวกมาก
เพิ่งเจอแล้วนะ
กุ้งเขาหนึบมาก แล้วก็อร่อยฮะ
พี่ว่าเขาลองน้ำปลารสชาติดีมาก คือแทบไม่ต้องจิ้มเลยอ่ะ
แล้วรู้สึกเหมือนไม่เคยกินเจ้าอื่นด้วยนะที่เป็นดองน้ำปลากวนอย่างเงี้ยใช่ไหม ที่อื่นจะเป็นเหมือนกับเป็นดองซีอิ๊วอะไรเงี้ยดองโชยุแต่ดองน้ำปลากวนนี่เพิ่งเคยเจ้าแรก
พอตักแซลมอนขึ้นมานะคำชิ้นหนึ่งอะแทบวางข้าวไม่ได้นะ
อืม
ถ้าวางข้าวคือตกจากช้อนอะไม่พอดีคำอะ
ผมว่าถูกมากนะ 239อ่ะ
ใช่เลย ชิ้นใหญ่มาก
อืม8 นาทีแล้ว
8 นาทีที่ผมเล็งกินแต่แซลมอนกับข้าวยังไม่หมดเลยนะ
เรายังไม่ได้กินกุ้งเลยครับ
กินกุ้งไปแล้วแต่ว่าหมายถึงจะเล็งกำจัดที่แซลมอนก่อนอ่ะ
อืม คือมันเยอะมาก คือตอนแรกผมคิดว่าผมใส่ไปประมาณนั้นน่ะน้ำหนักน่าจะประมาณ 4.5 กิโลคือข้าวเป็นเบสแล้ว 2.5 ใช่ปะแต่พอใส่ไว้ชั่งออกมา รวมกัน 5.5 กิโลนี่คือช็อกมาก
ช็อกเลยครับ น้องไม่ได้กินแบบนี้มานานแล้ว
แต่ทำมาแล้วต้องกินให้หมดฮะได้ไม่เสียชื่อช่อง
โยกฝึกซ้อมซะบ้าง
อืม
ไปแข่งจะได้ไม่แพ้ขายที่หน้ามาอีกนะครับ แซลมอนหมดแล้วครับของผม เหลือแต่กุ้งนะต่อไปผมก็จะกินข้าวหน้ากุ้งไปเรื่อยๆ ไปที่กุ้งครับ กุ้ง11ตัวคุณใส่มากี่กล่อง
6 กล่องฮะ
กุ้งในนี้ต่ำๆก็50-60ตัวครับ60ตัวเกือบ70ตัวแล้วตัวเอกขนาดนี้ไม่มีข้าวผมยังอิ่มเลยครับป้อง ให้ดูกุ้งตัวหนึ่งนะไม่มีหางไม่มีหัวนะมีอย่างนี้อยู่ประมาณ70ตัวนะ มา
ปลาร้าปลาร้า
ปลาร้าปลาร้า มาแซ่บ ปลาร้านัวมากอุ้ยปลาร้าเผ็ดด้วยบ้างกินเยอะไม่แสบอ่ะ
เดี๋ยวลองเอาในท้าย ตอนนี้
ขอไม่เล่นกัน
กลัวอย่างเดียวกลัวไม่หมด
ผ่านไปแล้ว15 นาทีนะคะ
ขอสักครึ่งชั่วโมงนะ
อันนี้มันคือข้าวกับเนื้อล้วนๆเลยนะถึงเนื้อเป็นเนื้อสัตว์ที่นุ่มก็เหอะใช่ป่ะ
มันไม่นุ่มมันผมว่าเนื้อเขาแน่นนะ
เออใช่มันต้องเคี้ยวอะฮะ กุ้ง3ตัวสุดท้าย ขอลองเป็นเอาเป็นนี่นะ ซีฟู้ดวาซาบินะครับ ไปครับหนึบหนึบ เดี๋ยวผมไม่เสียดายครับผม
อย่างนั้นไม่ชอบเนี่ย อย่าบ้าง
กินให้หมด
ถ้าของการอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างชาวนาก็มาทำนาเราก็หลังแข็งมาให้
ต่อไปนี้เป็นแมนเป็นข้าวเปล่าแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวผมขออวดแก้วใหม่ผมก่อน แก้วสแตนเล่นะครับ ชื่อสลักชื่อด้านหลังด้วยว่าปั้น มีใครเท่กว่านี้ไหม
นี่ครับโป้งไม่รู้หรอ
น่าเล่นน่าจะเล่นทีหลัง คือเคยกิน5กิโล6กิโลจริงนะ6กิโลกว่าเคยแต่5กิโลนี่ไม่เคยง่ายเลย
นี่มันเนื้อเยอะด้วย
นี่นะครับคำสุดท้ายนะขอกวาดขอที่เกี้ยง คำสุดท้ายนะครับเป็นข้าวหน้ากุ้ง ดองน้ำปลาแบบพอดีคำนะครับไปครับ เสียงหวาน
ของพี่ปั้น 9.18
มันเป็นอะไรที่กินของข้าวยากจริงนะ
ใช่ใช่
น้องเยอะมาก
ใช่คำมันใหญ่ เหลือข้าวไม่กี่คำแล้ว เหลือแค่นิดเดียวแล้วนะครับ
ครับผม คนละตัวเปล่า
ไม่เป็นไร
กุ้งของตัวประทายนะฮะ ไม่จิ้มนะฮะ
บอกให้เต็มปากเต็มคำกุ้ง
หมดแล้วอ้าปากนะคะ
หมดไปแล้วนะครับ หลังจากโป้งใช้ไป3 นาที
ครับผม
เอ้ยก็จะไม่แย่โหมันเยอะมากพวก
ครับผมมัน29
นี่อันนี้ให้ดูว่าหมดจริงนะครับ
ไม่คิดนะว่าผมในตอนนี้ยังกินได้อยู่
เอ้ยผมว่าจริงๆเราไม่ได้อ่อนลงหรอกเพียงแต่เราไม่ค่อยได้ไป challenge หรือว่าได้แข่งกับใครเท่าไหร่แต่เราก็ยังฝึกกินอยู่เรื่อยๆนะ แปะเพจแล้วก็ช่องทางการสั่งซื้อของมาดามดองไว้นะครับอาหารทะเลดองต้องมาดามดองอาหารทะเลดองนะ
ครับผมกุ้งดองแซลมอนดองแล้วก็มีดองทั้งสองแบบคือเป็นดองน้ำปลากวนแล้วก็ดองซีอิ๊วเกาหลีนะฮะและที่สำคัญคือ1กล่องปริมาณชิ้นใหญ่หนาแน่นจุใจและราคาถูกด้วยคือตอนแรกแบบข้าวมา 2.5 กิโลอ่ะคิดว่ากับมันจะไม่พอนะกินไปกินมากับเยอะกว่าข้าวอีกต้องนั่งกินกับเปล่าๆอ่ะฮะ
ครับ โอ้ย เหนื่อยโอเคครับเดี๋ยวผมจะแปะช่องทางการสั่งซื้อไว้แล้วทิ้งลิงก์ไว้ด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนอย่าลืมกดติดตามช่อง The Fadd
Follow IG TikTok thefadd_official
แล้วก็เพจ The Fadd BlogVlog ด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไม่